สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ที่มาที่ไปทำไมสนิทกัน วงในเผยสัมพันธ์แท้จริง แอฟทิม มีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงสนิทกันขนาดนี้ วงในมาเองเผยสัมพันธ์แท้จริง แอฟ ทักษอร ทิมพิธา มีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงสนิทกันขนาดนี้ พร้อมพูดถึงน้องปีใหม่ น้องพี่พิมพ์ จากกรณีกระแสจิ้นระหว่างแอฟ ทักษอร ทิมพิธา หลังมีภาพถ่ายคู่กัน นอกจากนี้ในงานแถลงข่าวทำ เอ็ม โอ ยู แปด พรรค มีคนสังเกตเห็น ทิมพิธาสวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกับแอฟ ทักษอร ทั้งที่ปกติไม่เคยเห็นใส่มาก่อน งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนคลับ คอมเมนต์จิ้นกันสนั่น เมาส์กันเป็นเรื่องราว อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว ล่าสุดมดดำคชาภาได้พูดดับกระแสจิ้นประเด็นแอฟกับทิม ในรายการข่าวใส่ไข่ว่า ทั้งคู่รู้จักกันมานานมาก เป็นเพื่อนสนิทกันมานานมาก ตอนปีใหม่กับพี่พิมเกิด เขาสนิทกับสงกรานต์ เมื่อก่อนทิมกับสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่ไหนแต่ไร ตอนที่เด็กน้อยสองคนเกิด ก็รู้จักกันเลย แล้วบ้านของแอฟกับตายอยู่ติดกันมากเลยนะ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรก็รีบออกมาเบรกประเด็นดังกล่าว ก่อนที่กองเชียร์จะชวนกันมโนไปไกล ผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยนางเอกดังยืนยันไม่ใช่แหวนคู่ อันนี้แหวนส่วนตัวก็ใส่ปกติอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก่อนเจ้าตัวจะปิดท้ายว่า แค่นี้เถอะเกรงใจทีมเขา เขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว เดี๋ยวเขาเจอเราเข้าไปอีก เดี๋ยวเขายิ่งเครียด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ